สวัสดีครับผมวันนี้นะครับพบกับช่องส่องพระแท้พระเก๊นะครับวันนี้ จะมาให้เพื่อนๆได้ดูนะครับองค์รูปหล่อท้าวเวสสุวรรณนะครับ วัดตะโกนะครับอันนี้นะ พระอาจารย์แก้ววัดตะโกปลุกเสกด้วยนะครับก็ จะให้ชมความสวยงามนะครับสำหรับท้าวเวสสุวรรณนะครับก็ ดีด้านหลายๆด้านเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นโชคลาภนะครับปกป้องคุ้มกันจากผีร้ายทั้งหลายนะครับก็ ถ้าใครบูชานะครับ ถือว่าเป็นสิริมงคลแน่นอนนะครับสำหรับองค์ท้าวเวสนะครับก็เดี๋ยวมาให้ดูกันเลยนะครับ สำหรับองค์แรกนะครับนี่ให้ดูจะเป็นเนื้อเงินนะครับลงยานะครับลงยาสีดำนะครับ อันนี้สร้างแค่399องค์นะครับรู้สึกว่านะครับประมาณนี้นะ ก็ให้ดูกันเลยนะครับนี่ ดูองค์นะครับ งานพุทธศิลป์ที่สวยงามจริงๆนะครับก็ดูใบหน้าดูเขี้ยวนะครับเขี้ยวของท่านลอยออกมาจากใบหน้านะครับ นี่ดูกระบองนะครับนี่นะครับ ลงยาท้าวเวสสุวรรณด้านหน้านะครับสวยงามมากนะครับฟอนต์ นี่นะครับ วันนี้มาให้ชมความสวยงามนะครับ น่าจะยังไม่มีเก๊นะครับถ้าวันหนึ่งเจอเก๊เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้ดูอีกครั้งนะครับ ตอนนี้ให้ดูความสวยขององค์ท้าวเวสก่อนนะครับ ฟอนต์นี่นะครับ ฟอนต์เป็นยิงเลเซอร์นะครับนี่นะเป็นโค้ดนะครับยิงเลเซอร์ ต่อมาเป็นเนื้อนี้นะครับเนื้อนี้ไม่แน่ใจว่าจะเป็นสัตตโลหะ ผิวลุ้งหรือเปล่านะครับ แต่ว่าสวยงามนะครับดูนะ พาเพื่อนๆชมพระสวยๆบ้างนะครับ ใครอยากได้บูชาหรือใครจะปล่อยเช่านะครับสามารถติดต่อหาผมได้นะครับ นี่ครับ ราคายังไม่แพงมากนะครับ อันนี้เป็นทองระฆังนะครับอันนี้เนื้อทองระฆัง ผิวสวยเหมือนทองคำเลยนะครับเนื้อทองระฆังนะครับอันนี้นะ นี่นะครับ ถ้าใครชอบท้าวเวสนะครับ ผมแนะนำเลยนะครับ รุ่นนี้เป็นงานที่สวยงามมากนะครับ พุทธคุณดีเด่นนะครับ แน่นอนนะครับ พระอาจารย์แก้วปลุกเสกนะครับ ร่วมกับอาจารย์หลายท่านเลยนะครับ ต่อมาเป็นเนื้อสัตตโลหะนะครับ นี่เนื้อสัตตโลหะลงยาเขียวนะครับ องค์นี้สร้างแค่ 99 องค์นะครับ เป็นพิมพ์เล็กนะครับ ทั้งหมดนะครับ แต่ก็มีเหรียญเป็นองค์พิมพ์ใหญ่นะครับ แต่ว่าผมไม่มีนะครับ ไม่ได้เช่ามานะครับ สวยงามมากนะครับ อันนี้โค้ด40ด้วย ให้ดูความสวยงามครับ พุทธศิลป์ศิลปะนะครับ ต่อมาเป็นเนื้อ รู้สึกว่าจะเป็นอันนี้น่าจะเป็น ทองซาตินนะครับ นี่นะ เข้มขลังมากนะครับ สีนี้นะ นี่นะครับ เพิ่งจะออกเมื่อเดือนพฤศจิกายนนะครับ อีกเนื้อหนึ่งนะครับ อีกเนื้อหนึ่งนะ ไม่แน่ใจว่าจะเป็นทองแดงรมดำหรือเปล่านะครับ องค์นี้นะครับ สวยงามนะครับนี่นะ ก็ ให้ชมความสวยงามเฉยๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าวันไหนมี เก๊เริ่มออกมาผมจะทำคลิปให้ดูอีกครั้งนะครับ วันนี้ให้ดูความสวยเฉยๆนะครับ ก็ เพื่อนๆนะครับ สามารถติดต่อซื้อขายกับเช่าพระนะครับ สามารถส่งรูปทางไลน์ได้เลยนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอ อนุญาตไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านมากนะครับ ที่รับชมนะครับ